สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดเน้นสุด วันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี ตามปกติ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม คือตัวเน้นชุดเน้นเดี่ยว อี พี สี่ คือทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม ตัว มั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สามนะ เป็นเกมระหว่างบอสเนียกับสโลวาเกีย ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปบอสเนียกับสโลวาเกีย แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาที่เสมอสโลวาเกีย บอสเนียกับสโลวาเกียเป็นเกมในกลุ่ม J เป็นเกมในกลุ่ม J และเป็นเกมที่ไม่มีความหมายอะไรแล้ว เพราะบอสเนียก็ ตกรอบไปแล้วว่ากันตามตรง มีเพียงแค่เก้าคะแนน ส่วนสโลวาเกีย ก็ผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มไปแล้วมีสิบเก้าคะแนน และก่อนเกมนี้ ราคาเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นบอสเนียต่อปอปาลบห้า เหตุผลเพราะสโลวาเกียเมื่อผ่านเข้ารอบไปแล้ว ประกาศชัดเจนว่าเกมนี้บุกไปเยือนบอสเนีย จะ rotation ทีมลงเล่น ในขณะที่บอสเนียเนี่ย ก็จะใช้ขุมกำลังล่าสุดที่เล่นแล้วไปแพ้ลักเซมเบิร์ก สี่หนึ่ง อ่ะ ส่วนสโลวาเกียก็ rotation ทีมครับ เพราะว่าไม่ไม่จำเป็นแล้วไง ขุมกำลังชุดใหญ่ที่โชว์ฟอร์มดีชนะไอร์แลนด์ สี่สอง วันนี้ ซะส่วนใหญ่ก็ได้พัก การประกาศแบบนี้โดยธรรมชาติเนี่ยราคาบอสเนียน่าจะต่อแพงขึ้นเพราะลงเล่นในบ้าน ปิดจ็อบปิดรอบนี้ในบ้าน และราคาเริ่มต้นมันก็มาปอบมาลบห้าแล้ว แต่ทำไปทำมามันกลายเป็นราคาเสมอสโลวาเกียได้ยังไงก็ไม่รู้ กลายเป็นทีมที่ประกาศว่า rotation ทีม ราคากลับย้ายฝั่งมายกให้พวกเขาเป็นต่อซะอย่างนั้น ผลงานห้าเกมหลังสุดของบอสเนียก็คือชนะสอง แพ้สาม การลงทุนนี่ขาดทุนยับทุกเกม ส่วนสโลวาเกียห้าเกมหลังสุด ชนะสามแพ้สอง การลงทุนกำไรไปสี่เกมขาดทุนเกมเดียว การเจอกันของทั้งสองทีมในสี่ครั้งหลังสุด ผลัดกันชนะทีมละสองครั้ง ส่วนในรายการนี้เจอกันบ้านสโลวาเกีย สโลวาเกียชนะบอสเนียไป สองศูนย์ และนี่คือข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้น คู่ระหว่างบอสเนียกับสโลวาเกีย นะในกลุ่ม J ที่ไม่ได้มีความหมายอะไรแล้ว ทั้งคู่ ในขณะที่ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพูไม่เชื่อใจเจ้าบ้านบอสเนียเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน แต่เชื่อในโอกาสเสมอครับ เพราะปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน เชื่อในทีมเยือนสโลวาเกียแม้จะเป็นทีมสำรอง โรเตชันทีมลงเล่นก็ตาม เพราะสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องสโลวาเกีย ตัวแฮนดิแคปที่ราคาโยกมาเป็นเสมอสโลวาเกีย เจ้าทั้งห้ารายก็ยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วน ในขณะที่เจ้าบ้าน ถูกปรับราคาเพิ่มขึ้นห้ารายครบถ้วนเช่นเดียวกันครับ ก็เรียกได้ว่าตัวพูตัวแฮนดิแคปยืนอยู่กับสโลวาเกียอย่างชัดเจน ถ้าอ่านกันตามเนื้อผ้าคือถ้าสโลวาเกียไม่ชนะก็เสมอ ไม่มีแพ้กลับออกมา เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน และแม้รู้อยู่แก่ใจว่าพวกเขาจะโรเตชันทีม แต่เมื่อการปรับราคาแบบนี้แสดงว่าเจ้ายังมั่นใจอะว่าไอ้สโลวาเกียชุดโรเตชันเนี่ยเขายังดีพอและน่าสนใจกว่าบอสเนียเจ้าบ้านอยู่ดี เมื่อมันเป็นอย่างนั้นครับ บอลโอเคก็จัดสโลวาเกียครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สามใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันนี้ อยู่ต่อสโลวาเกียในราคาเสมอนะ เรียกว่าถ้าไม่ชนะก็จะไม่แพ้กลับออกมาลุ้นแค่เชียร์ฟรีกับกินเต็ม อยู่สโลวาเกีย และท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง และ อี พี สี่ ที่เด็ดท้ายสกอร์สูงต่ำก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ